นางหวานนางหวานชาวบุรีรัมย์เรียก ถ้าเราอยากให้มันเปื่อยเร็วเราก็ต้องเอาไปต้มก่อนสักครึ่งชั่วโมง ตักออกแล้วเราก็เอาไปแกงได้เลย ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนิดนึง เพื่อกันที่ไม่ให้มันคัน จากที่เราปลูก2ต้นตอนนี้กลายเป็น100ต้นแล้วค่ะเนี่ย ตอนนี้มันจะขยายไปทางนู้นค่ะ ขยายไปให้กว้าง แต่ตอนนี้มันจะหมดฤดูฝนมันก็จะได้แค่นี้ เดี๋ยวปีหน้ามันก็จะโดนฝนแล้วมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ มันเป็นพืชล้มลุกค่ะ แต่ถ้ามีน้ำตลอดทั้งปี มันก็จะมีให้เรารับประทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ คล้ายๆใบบัวหลวง ใบบัวหลวง คล้ายๆมีลักษณะเหมือนกัน มันก็เลยอยู่แค่ลักษณะแค่นี้ค่ะ ใครที่อยากปลูกก็สามารถเอาไปปลูกในตรงที่ที่มีน้ำขังตลอดได้ค่ะ อันนี้ยายบรรเทาปลูกแค่2ปีมันก็จะได้เยอะขนาดนี้ค่ะ นี่ถ้าเราอยากได้ต้นมันอ่อนๆแล้วก็จะเอาขนาดนี้ต้องให้รากมันขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้ารากมันขึ้นมาเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ นี่อันนี้ประมาณ2เดือนค่ะ แล้วทำไมมันถึงไม่อยู่ตรงนี้ก็คือแม่พันธุ์มันอยู่ตรงนี้ แม่พันธุ์มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ รากมันก็จะยาวไปถึงนู้น แล้วพอลูกมันต้นนี้แก่ใช่ไหมคะ มันก็จะมีรากยาวไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหม เอาต้นที่มันอุดมสมบูรณ์หน่อย แล้วถ้าจะให้มันเปื่อยเร็วที่เราไม่ต้องเคี่ยวนาน เราต้องเอาไปต้มก่อน ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตักออก ตักออกแล้วเราเอาไปแกง เอาไปเคี่ยวในกะทิ แล้วก็แกงไปได้เลยตามปกติ แต่ว่าถ้าโบราณเขาแกงเขาจะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนิดนึง เพื่ออะไร เพื่อกันที่ไม่ให้มันคัน ใส่หมูสามชั้นก็ได้ ใส่กับกะทิก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ต้องใส่เขาเรียกแกงป่า แต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายต้องใส่นางรักหรือหัวละพา อร่อยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ปลาร้านิดนึง แล้วก็ใส่นางรักไป หอมอร่อยค่ะ แกงบ่อยมาก ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นที่มันสีเหลืองก็คือน้ำไม่ขัง มันก็จะแก่ตายค่ะ หน้าแล้งมันตาย แต่พอโดนฝนหรือมีน้ำมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่